ถ้าคุณไม่อยากกระดูกพรุน กระดูกหัก ล้ม และนอนติดเตียง ตุยก่อนวัยนะครับ เลิกไปกินแคลเซียม แล้วคิดว่ากระดูกคุณจะแข็งแรง อันนี้งานวิจัยออกมาฟันธงแล้วว่ากินแคลเซียมไม่ค่อยมีประโยชน์เลย ดื่มนมไม่มีประโยชน์ต่อกระดูกคุณ ถ้าคุณไม่ weight training นะครับ กระดูกคุณไม่มีการกระตุ้นให้เก็บแคลเซียมนะครับ ยิ่งคนส่วนใหญ่กินแคลเซียมคาร์บอเนตไม่มีประโยชน์ ไม่ช่วย อาจจะตกค้างนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเลข 3 4 5 6 7 8 9 100 ต้องไป weight training ทุกคน ถ้าคุณอยากกระดูกแข็งแรง ถ้าคุณอยากอายุยืนแล้วเที่ยวรอบโลกได้ และนี่ก็คือการบ้านที่หมอให้คุณ และเรื่องกระดูกนะ หมอให้แม่หมอกินแคลเซียมออร์แกนิกจากสาหร่ายธรรมชาติ ที่มีเกลือแร่จำเป็นหลายชนิดมารวมกัน ใครอยากดูตัวอย่างพิมพ์แคลเซียมนะครับ